พี่ชวิน ก็น้องชายพี่อดีมาขอตังค์อีกแล้ว อาทิตย์นี้เนี่ยขอไปกี่รอบแล้วฮะ
จะเอาไปทำอะไรมอส
ก็เพื่อนผมมาจากต่างจังหวัดผมต้องเอาเงินไปเลี้ยงเพื่อนโอน
ใจถึงพึ่งได้หลอกง่ายไอ้มอส
เฮ้อไอ้ใจถึงพึ่งได้พอเข้าใจนะเว้ยแต่ไอ้หลอกง่ายนี่คืออะไรวะ
นี่ไอ้มอสอย่าบอกนะว่าแกมาขอเงินพี่ชายแกอีกแล้ว
แล้วพี่มายุ่งอะไรด้วยอ่ะผมมีพี่ชายผมก็ต้องขอเงินพี่ชายผมสิ
ทำไมฉันจะยุ่งไม่ได้แกเป็นน้องชายผัวฉันก็เหมือนน้องชายฉันนั่นแหละงานการมีเยอะแยะทำไมไม่รู้จักไปหาทำเข็นผักในตลาดมอไซค์วินรับจ้างก็ได้หรือว่าทำอะไรก็ได้อะ
งานพวกนั้นน่ะกว่าจะได้เงินเหนื่อยจะตายขอเงินพี่ชายง่ายกว่าเยอะ
แกพูดแบบนี้แกขี้เกียจใช่ไหมเนี่ยฮะ
พี่จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยพี่ชวินอยู่ไหนไปตามมาดีกว่า
พี่ชวินไม่อยู่ถึงอยู่ฉันก็ไม่ให้เขาให้ตังค์แกหรอก กลับไปเลยไป
นี่นี่นี่ นี่มาอะไรกันเนี่ยเสียงดังโวยวายอะไรกัน
พี่ชวินก็น้องชายพี่อดีมาขอตังค์อีกแล้วอาทิตย์นี้เนี่ยขอไปกี่รอบแล้วฮะ
จะเอาไปทำอะไรมอส
ก็เพื่อนผมมาจากต่างจังหวัดผมต้องเอาเงินไปเลี้ยงเพื่อนแล้วดูเมียพี่ดิมายุ่งอะไรด้วยก็ไม่รู้เป็นแค่คนนอกอ่ะ
แกเห็นฉันเป็นคนนอกเหรอเนี่ยทำไมฉันจะบ่นไม่ได้นี่ฉันหวังดีกับแกนะแทนที่แกจะไปหางานทำอย่างน้อยก็มีเงินมาใช้ส่วนตัวหรือไม่ก็ใช้กับเมียแกนุ่น
เอานะนะใจเย็นก่อนจะเท่าไหร่มอส
หนึ่งพันครับ
อันนี้
ก็แค่เนี้ย
พี่ชวินให้เงินไปทำไมทำแบบนี้มันก็เคยตัวดี
เอานา ยังไงมอสก็เป็นน้องพี่
เป็นน้องแล้วไงแทนที่พี่จะสอนให้มันไปหางานทำโธ่ให้เงินแบบนี้เนี่ยเมื่อไหร่จะรู้จักโตสักที
ชน มื้อนี้กินกันให้เต็มที่ มีงบ หนึ่งพัน บาทเฮียมอสจัดให้ตบมือ
ยอดจริงเลย
เฮ้ย ตั้งแต่เราสองคนมาจากต่างจังหวัดทีไรอ่ะไอ้มอสเนี่ยมันใจดีนะมันเลี้ยงพวกเราตลอดเลยขอบใจมากนะเว้ยเพื่อน
จริงด้วย แบบนี้แหละเขาเรียกว่าเพื่อนแท้ สมกับฉายาที่ว่า
ใจถึงพึ่งได้หลอกง่ายไอ้มอส
เฮ้อไอ้ใจถึงพึ่งได้พอเข้าใจนะเว้ยแต่ไอ้หลอกง่ายนี่คืออะไรวะ
เฮ้ยมันเป็นคำอะแกไม่ต้องคิดมากหรอก เออท็อป ตอนที่เราเดินทางมาฉันเห็นแกซื้อรางวัลที่ท่ารถอะ แกเอามาตรวจหรือยังเนี่ยตอนเนี้ยรางวัลออกแล้วนะเว้ย
จริงด้วย แป๊บนึงนะ เช็คก่อนสิ
มันจะถูกเหรอ คนเขาถูกกันยากนะ
เฮ้ย ถูกรางวัลที่สี่ว่ะ จริงปะวะ ช่วยดูดีดิ ใช่ปะ
เออแกถูกรางวัลที่สี่อ่ะสี่หมื่นแน่
เฮ้ยสี่หมื่นเลยเหรออุ้ย
เฮ้ยท็อปแกนี่โชคดีจริงๆว่ะท็อปดีใจด้วยนะเว้ย มื้อเนี้ยฉันเลี้ยงแกแต่มื้อต่อๆไปอ่ะแกเลี้ยงฉันบ้างนะเว้ย
อ๋อเหรอก็ได้ได้มั้ง
มอส เมียแกนะไม่สบายหนักอยู่นะไม่กลับไปดูมันหน่อยเหรอ
แต่ผมสังสรรค์กับเพื่อนอยู่นะ
ไม่เป็นไรหรอกมอสเพื่อนแท้ไม่หนีไปไหนหรอก
แนน แนนเป็นอะไรอ่ะ
ฉันมึนหัวมากเลยอะจ้ะพี่ ฉันอาเจียนไปตั้งหลายรอบอะจ้ะ
แล้วทำไมแนนไม่โทรบอกพี่อ่ะ
ฉันโทรหาพี่แล้วแต่แต่พี่ไม่รับสายฉันเลย
จริงด้วย สงสัยพี่กำลังสนุกอยู่กับเพื่อนอะ แนน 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 แนนกินยาก่อนนะ ดีขึ้นบ้างไหมแนน
ฉันไม่ดีขึ้นเลยอะจ้ะพี่ ฉันปวดหัวปวดตัวถึงกระดูกเลยอะจ้ะ พี่จ๊ะ พี่พาฉันไปหาหมอหน่อยได้ไหม ฉันไม่ไหวแล้วอะจ้ะ
แต่เราไม่มีเงินเลยนะ จะไปหาหมอได้ยังไงอะ
ไม่มีเลยเหรอจ๊ะ งั้น พี่พอจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนพี่คนไหนได้บ้างไหมจ๊ะ
เพื่อน ใช่ เมื่อวานเพื่อนพี่ไอ้ท็อปมันถูกรางวัลใหญ่ เดี๋ยวพี่ลองโทรไปหามันดูนะ มันเป็นเพื่อนพี่ มันต้องช่วยพี่ได้แน่ เฮ้ย ทำไมมันตัดสาย หรือว่าเมื่อวานมันดื่มหนักแน่ๆเลย เดี๋ยวพี่ลองไปหามันดูที่บ้านดีกว่า อดทนหน่อยนะ
จ้ะ
โหนี่มอสแกโทรมาทำไมทั้งหลายสายเนี่ยเพื่อนไม่รับสายยังโทรมาอีกโทรมาอยู่ได้
แกนี่ไม่มีมารยาทจริงๆเลยนะไอ้มอส
ก็เมื่อวานอะฉันเห็นว่าพวกแกดื่มหนัก ฉันคิดว่าพวกแกหลับอยู่ ฉันมีเรื่องเดือดร้อนว่ะ พอดีฉันต้องการใช้เงินอะเมียฉันไม่สบาย ฉันอยากพาเมียไปหาหมอ แกมีเงินให้ฉันยืมไหมวะ
ยืมเงินฉัน แล้ว ทำไมฉันจะต้องให้แกยืมอ่ะ
ก็เมื่อวานแกถูกรางวัลใหญ่ไม่ใช่เหรอ แกน่าจะมีให้ฉันยืมนะ แล้วแกก็ยังบอกว่าเราคือเพื่อนแท้กันไง
แกอย่าไปให้มันยืมนะเว้ยท็อปไอ้มอสอะงานการมันก็ไม่ทำมันจะเอาที่ไหนมาใช้แก
ทำไมแกพูดอย่างนี้วะ ทีเมื่อวานน่ะ ฉันยังไปหาเงินเพื่อมาเลี้ยงต้อนรับพวกแกเลยนะเว้ย
นั่นมันก็เรื่องของเมื่อวานแต่วันเนี้ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วเว้ย ถ้าเป็นเพื่อนแท้กันแล้วเนี่ยทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยฉันว่าเราเลิกคบกันดีกว่าว่ะ ไปพี่ยะ เดี๋ยวเราไปเบิกเงินนะแล้วก็ไปกินชาบูกันดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย ไหนบอกเป็นเพื่อนแท้ไงวะ เฮ้ย กลับมาก่อนดิ
แบบนั้นเขาไม่ได้เรียกว่าเพื่อนแท้หรอกนะ
พี่ฮันนี่
อ่ะ เอาเงินนี่ไปรักษาเมียซะ
พี่ให้เงินผมทำไมครับ
จริงๆฉันก็ไม่ได้อยากจะให้หรอกนะ แต่ว่าพี่ชวินเขาฝากเอามาให้แกพาเมียไปรักษา นี่ไอ้มอส แกเห็นไหมแกทำตัวแบบนี้เนี่ยเดือดร้อนคนอื่นเขาไปทั่ว เวลาที่แกเดือดร้อนเนี่ยแกไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนรักของแกเนี่ยมีใครเขาสนใจแกไหม ก็ไม่เห็นมีเลย พี่ชวินก็อีกคนนึง คอยช่วยเหลือแต่แกให้ท้ายแต่แกแต่ก็อย่างว่าเนาะพี่น้องยังไงก็ตัดกันไม่ขาด นี่มอส แกเอาเงินนี้ไปรักษาเมียแกซะ แล้วฉันขออะไรแกอย่างได้ปะ
พี่ขออะไรผมเหรอครับ
คิดได้สักทีเถอะ
พี่ฮันนี่ พี่ชวินครับ
อ้าวมอส เป็นไงบ้างเมียแกหายป่วยยัง
ดีขึ้นแล้วครับพี่
แล้วเงินไปรักษาเมียเนี่ยพอหรือเปล่า
พอครับ อ๋อ ผมมีอะไรจะให้พี่ด้วยครับ นี่ครับ
โหเงินเยอะแยะเลยอะ แล้วแกแต่งตัวแบบนี้นี่อย่าบอกว่าแก
ใช่ครับ ผมเป็นคนใหม่แล้วครับพี่ ตอนเนี้ยผมเลิกสำมะเลเทเมา เลิกเกเร และตั้งใจทำงาน เก็บเงินเพื่อจะเลี้ยงครอบครัวให้ได้เลยครับพี่
ดีแล้วล่ะมอส แล้วก็อีกเรื่องนะที่พี่อยากจะเตือนมอสอ่ะก็คือเรื่องของการคบเพื่อน มอสมีเพื่อนอ่ะพี่ไม่ว่ามอสจะเอาเงินไปเลี้ยงเพื่อนอ่ะพี่ก็ไม่ว่าแต่มอสต้องดูด้วยนะว่าเพื่อนคนไหนอ่ะเป็นเพื่อนที่จริงใจหรือเป็นแค่เพื่อนกินน่ะเพื่อนบางคนนะมอสดีกับเขามากแค่ไหนแต่พอถึงเวลาที่เราคับขันน่ะเขาไม่เห็นหัวเราเพื่อนแบบนั้นน่ะไม่ต้องไปคบหรอกนะ
ขอบคุณนะครับพี่ชวินที่สอนผม ผมเข้าใจแล้วล่ะครับ พี่ฮันนี่ครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ผ่านมาที่ผมทำไม่ดีกับพี่ ที่ผมว่าพี่เป็นคนนอก
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องมันผ่านไปแล้ว ฉันน่ะเห็นแกเป็นน้องชายมาตลอดนั่นแหละ ที่ฉันพูดแบบนั้นเพราะว่าฉันหวังดี ต่อไปก็สู้ๆแล้วกัน
ครับพี่ ต่อไปผมจะตั้งใจทำงานครับ